ขอบคุณคุณอัญชลีค่ะ ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ในขณะที่เรือจาฟู่ 3 ของประเทศจีนสำรวจเจาะชั้นหินตะกอนและดินในแม่น้ำโขง เพื่อนำไปวิเคราะห์และผลอาจจะนำไปสู่การพิจารณาระเบิดแก่งหินในแม่น้ำโขง เพื่อขยายร่องน้ำเพื่อเดินเรือ ขณะเดียวกันคนในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงก็กังวลกับเรื่องผลกระทบต่างๆ จึงเคลื่อนไหวเพื่อแสดงจุดยืน ติดตามจากนักข่าวพลเมืองทีมสื่อพลเมืองภาคเหนือค่ะ
กลุ่มเยาวชนและประชาชนในลุ่มน้ำโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายรวมตัวกันเพื่อแสดงจุดยืนคัดค้านการระเบิดแก่งแม่น้ำโขงโดยล่องเรือไปยังแก่งคอนผีหลงซึ่งถือว่าเป็นระบบนิเวศที่สำคัญของแม่น้ำโขงตอนบน การแสดงจุดยืนครั้งนี้กลุ่มเยาวชนได้แสดงความเป็นห่วงเรื่องทรัพยากรธรรมชาติโดยการร่วมเขียนแผ่นป้ายข้อความเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นถึงความไม่เห็นด้วยหากยังมีการเดินหน้าสำรวจเพื่อที่จะระเบิดแก่งแม่น้ำโขงต่อไป
ได้ไปช่วยกันถือป้าย หยุดระเบิดแก่งแม่น้ำโขงแล้วก็ ล่องเรือตามแม่น้ำโขงครับไปผาพระ เพราะถ้าระเบิดแก่งไปนี้ก็ จะทำให้คนในพื้นที่ หากินไม่ได้ครับ เวลาน้ำขึ้นนี่มันจะเยอะกว่ามันจะเยอะ และน้ำมันจะเชี่ยวครับ จะทำให้ตลิ่งมันทรุดลงครับ เวลาชาวประมงริมน้ำโขงหาอาหารหรือว่าหาปลา แล้วก็ ถ้าถึงฤดูไกล มันจะไม่มีโขดหินให้หาครับ และไม่มีอาหารให้แก่คนในชุมชนนะครับ น้ำโขงนี่ก็เป็นของทุกคนครับ ก็เหมือนแม่ที่อยู่ใกล้ๆเรา
การรวมตัวของกลุ่มเยาวชนลุ่มน้ำโขงครั้งนี้เป็นกลุ่มเยาวชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ซึ่งมีความผูกพันกับแม่น้ำโขงมาตั้งแต่เกิดและหวั่นว่าการระเบิดแก่งแม่น้ำโขงที่อาจจะเกิดขึ้นจะทำให้วิถีชีวิตของพวกเขาและคนในพื้นที่เปลี่ยนไป
ที่เราไปกันคือไปแสดง เจตนารมณ์คือบ่หันตัวกับการระเบิดแก่งแม่น้ำโขงครับแล้ววันนี้คือเป็นเยาวชนของโรงเรียนน้ำของเป็นเยาวชนท้องถิ่นที่ เรียนรู้เกี่ยวกับแม่น้ำโขงกับโรงเรียนของเราเนาะวันนี้คือน้องๆเขาก็ บ่หันตัวกับการระเบิดแก่งก็เลยไปแสดงพลังวันนี้มีประมาณ20กว่าคนครับคือเด็ก ที่มาทำกิจกรรมวันนี้คือเป็นเด็กที่สมัครใจมาทำกิจกรรมอยู่แล้วครับ คือ นอกจากเขาได้เรียนรู้จากโรงเรียนน้ำของแล้วเขาก็ จะมีการ รณรงค์ว่าใคร สนใจเรื่องราวเรื่องการอนุรักษ์แม่น้ำโขงพ่องครับเรื่องนี้ก็คือเป็นเด็กกิจกรรมที่ทำเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับทางกลุ่มอยู่แล้ว ก็เลยมีความสนใจเรื่องนี้ครับเพราะเด็กที่มานี่ส่วนใหญ่คือพ่อแม่เขาเป็นคนหาปลาในน้ำโขงเนาะคือเด็กพวกนี้คือพ่อแม่เป็นคนหาปลาแล้วก็วิถีชีวิตของเด็กพวกนี้คือ จะอยู่กับแม่น้ำโขงอยู่แล้วครับเล่นน้ำหาปลาทอดแหบ้างตามผู้ใหญ่บ้างมาเล่นกันเองบ้างครับมันก็เลยทำให้วิถีเขาผูกพันกับแม่น้ำโขงอยู่แล้ว ก็เลยทำให้เด็กเหล่านี้ก็มีกระบวนทัศน์ในการมองในการคิดก็ทำให้ เมื่อมีสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาก็ทำให้เขาเกิดความหวงแหนท้องถิ่นของตัวเก่าครับในเรื่องราวอย่างเช่นแม่น้ำโขงเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเสียดายครับถ้าจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆหรือว่าการพัฒนาที่ทำลายแม่น้ำโขงเกิดขึ้นครับ
นอกจากจะมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่แก่งคอนผีหลง พวกเขายังได้มีการโพสต์เชิญชวนผู้ใช้ Facebook เพื่อให้ออกมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นต่อการสำรวจและการระเบิดแก่งแม่น้ำโขงในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้น ทั้งนี้เพื่อเรียกร้องให้มีการทบทวนโครงการนี้อีกครั้งหนึ่ง นักข่าวพลเมืองทีมสื่อพลเมืองภาคเหนือรายงาน